วันนี้เชอรี่จะมาแชร์ประสบการณ์เจ็บแผลผ่าคลอดจากการอุ้มลูกอาบน้ำค่ะ เมื่อก่อนจะใช้เป็นกะละมังอาบน้ำที่เราต้องนั่งอาบ พอเราต้องลุกลุกนั่งนั่งเกร็งหน้าท้องบ่อยๆ คือแผลมันปริปวดแผลมากๆ แต่มาเจอที่อาบน้ำของ Bubble Bean แบบ three in one ทำให้แม่อาบน้ำน้อง เจ ซี ได้อย่างปลอดภัยสามารถใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุหนึ่งขวบ
ค่ะ
รองรับน้ำหนักได้ประมาณ สิบห้า กิโล เขายังแถมเบาะกันลื่น ตัววัดอุณหภูมิแปรงสระผมแบบ
และ
food grade และตัวอ่างมีช่องวางอุปกรณ์เยอะมากช่องระบายน้ำพร้อมสายยางอาบน้ำเสร็จสามารถปล่อยน้ำลงท่อทำให้พื้นไม่เปียก
มี อาบ
มีชั้นสำหรับวางอุปกรณ์ต่างๆของลูกตัวล้อก็ล็อกได้
ตัว
อ่างอาบน้ำตัวนี้ใช้เป็น station ในการแต่งตัวเปลี่ยนแพมเพิร์สของลูกได้เลย แม่เลือกเป็นสีเทาเพราะว่าน้อง เจ ซี เป็นเด็กผู้ชายค่ะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่จำเป็นมากๆสำหรับคุณแม่มือใหม่ช่วยทุ่นแรงแม่ได้เยอะเลย เดี๋ยวเชอรี่ทิ้งพิกัดเอาไว้ให้นะคะ เผื่อใครสนใจ